อันนี้ก็คงแบบปริ้นมาใช่ไหมพี่มันไม่ได้แพงเลยใช่ไหมไม่ได้
แพงสิใบเป็นแสน ใบเป็นแสนแต่บ้านนี้ไม่มีเด็ก แม่บ้านรู้เลยต้องอันนี้1 ล้านเหรียญนะ
ล้านเหรียญเหรอ
1 ล้านเหรียญ US มีรูปเนี่ยแพงอันนี้เป็น10
แพง
10 ล้านนะ
10 10เหรอ
ใช่
โอ้10 คูณ 2นี่เรารู้สึกว่ายังไม่รู้สึกว่าเป็นห้องนอนเลยนะฉันรู้สึกว่าฉันกำลังมาบาร์ที่ไหนสักที่หนึ่งถ้าได้ให้ประเมินแบบคร่าวๆอย่างเงี้ย
พี่ว่าน่าจะหลายสิบล้านนะ
หลายสิบเลย เฮ้ยหลังนี้หลังนี้เนี่ยจอดเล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 ย thank you เดี๋ยวโอนให้เหมือนเดิมโอนให้โอนให้ขอต้อนรับเข้าสู่ vlog ของเราคุณคะครั้งที่แล้วอ่ะเราพาไปดูบ้านเศรษฐีไบรอันตันที่เชียงใหม่โอ้โหหนังเวอร์ว่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยพาไปบ้านเสี่ยวินิตที่เขาจัดแดงเดือดไงที่อยุธยานั่นก็ยิ่งใหญ่มากแต่วันนี้อยู่ที่ลาดพร้าวเรียบทางด่วนใครจะคิดว่ามีบ้านหลังใหญ่ที่แบบว่าเหมือนเข้าไปอยู่ในป่าเหมือนอยู่ในบาหลีอะอยู่ที่นี่ซึ่งการที่เราจะเข้าบ้านคนรวยหลังใหญ่โตๆแบบนี้เราก็ต้องทำตัวให้กระสมฐานะ อันนี้ที่เห็นอยู่ของจริงนะคะ
อ๋อจริงแท้ๆเลย
จริงแดงค่ะจริงแดงค่ะ ไปเสริมมานี่ไม่ได้ขายเป็นวงนะอีดอกขายเป็นแพ็คแพ็คละ20อยู่หน้าบ้านเขาแล้วมึงดูสิแค่ประตูบ้านก็หรูหราแล้วเอาตรงๆหรูหรากว่าบ้าน100 ล้านของฉันอีกเข้าบ้านคนรวยอย่าทำตัวเสลอ มีใครอยู่ไหมคะ
โง่เขามีออด
อ๋อออดอยู่ไหนอะ
ออดอยู่นู่น กดกดกด
ปิ้งปิ้งปองไอ้สักกดจริงด้วยเปิดประตูเลยค่ะ บ้านหลังนี้มีทางเข้า2ทางเข้าซอยก็คือลาดพร้าวแต่เขาบอกว่าประตูอีกฝั่งนึงอะติดถนนเลียบด่วนเลยคุณพระอ่ะก่อนที่ซื้อบ้านอ่ะนี่เคยไปตะเวนดูค่าที่ดินที่ติดเลียบด่วนบอกเลยว่าสะดุ้งตอนนั้นแค่ถามนะขนร่วงหมดตัวเลย
เอาออกมาได้แล้ว ออกมาได้แล้วเข้าไปทำอะไร
มาดูห้องน้ำเขาหน่อยกูไม่รู้ว่าที่กูทิ้งมันใช่ถังขยะป่าวะ ใช่ถังขยะเขาเปล่า เหี้ย เนี่ย มึง หนูอาจารย์เข้าบ้านกูอีกหรือว่าเราเก็บขยะกลับบ้านดีวะเกิดมันไม่ใช่ถังขยะบ้านเขาทำไงดี หรือว่าคนบ้านนี้เขาไม่ใช้ทิชชู่อะ
อุ้ยน้องต้นหอมทำอะไรไม่ออกห้องน้ำสักทีหนึ่งพี่ก็รออยู่เนี่ย
ค่ะ คือสวัสดีค่ะพี่ชูชัยเชิญทางนี้เลยค่ะหอมสงสัยว่าอันเนี้ยมันเป็นถังขยะหรือชามข้าวหรืออะไรอะคะ
จ้า ปกติเขาไว้ปลูกพวกบอนไซ เป็นแอนชีคเป็นบอนไซ
อ๋อ เหรอ งั้นหนูเอาทิชชู่ออกก่อนดีไหมคะ
อันนี้ไม่ต้องนี่เป็นที่ทิ้งขยะทิ้งขยะ
โอ้ my god
พี่เป็นที่ทิ้งขยะพี่มีเบญจรงค์อยู่ห้องพี่เป็นเบญจรงค์บ้างเป็นของจีนบ้าง
อันนี้ก็คงแบบปริ้นมาใช่ไหมพี่มันไม่ได้แพงอะไรใช่ไหมไม่ได้
แพงสิใบเป็นแสนใบเป็นแสน ใบเป็นแสนแต่บ้านนี้ไม่มีเด็ก แม่บ้านรู้เลยต้องทุกอย่างต้องเนี้ยบ
งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตชมบ้านพี่นี่ขนาดห้องน้ำอ่ะยังตกใจขนาดนี้
อันนี้1 ล้านเหรียญนะ
ล้านเหรียญเหรอ
1 ล้านเหรียญ US
พี่จับได้ไหม
มันของเก่าแบบโอ้โหส้วยคือยุคสมัยกรีกเลยนะ
โอ อันนี้มีอะไรอีกทำไมถึงชอบสะสมรองเท้า
อันนี้เล่นๆอยากเป็นซินเดอเรลล่า
จริง
<laughs> ใส่รองเท้าแก้ว
ใช่ แล้วอย่างห้องน้ำพี่เนี่ยม่านเมินทำโหนึกว่า display งานโชว์อะ
ใช่
ประมาณเท่าไหร่ห้องน้ำเนี้ย
ซื้อบ้านได้หลังหนึ่งเนาะ แล้วนี่อีกอ่ะ antique หมดเลย
จริงๆทุกอย่างเนี่ย แล้วมันไม่ได้หาง่ายๆนะพี่อย่างก๊อกน้ำหรือตัวมือจับอะไรของพี่อ่ะ
ใช่พี่เป็นคนชอบ decorate ไอ้พวก antique เรามีนี่ก่อนนะแล้วค่อยไปซื้อนะคือจะมีสองอย่างซื้อไว้แล้วเก็บเอาไว้ที่โกดัง
ใช่ อ๋อ
แล้วพอออกแบบปุ๊บบ้านนี้พี่ออกแบบเองหมดนะ interior เองหมด
ฮะเหรอ
นี่บ้านนี้มันเลยดังไงเพราะพี่
โอ้โห
interior เองบ้านอื่นรวยกว่าเรามีเยอะแยะ
นี่พวกนี้คือแพงหมด นี่
ใช่ใช้ของดีหมดเลย
เนี่ย หนูหายังหาไม่ได้เลย
นี่ก็ของเก่าเนี่ยประตูเก่า
เราก็ค่อยมาออกแบบอันนี้
ใช่พอเราได้นี่มาเราก็มาดัดแปลง
พี่ก็เก่งเนาะ พี่คะที่ตรงเนี้ยมันคือที่ใจกลางเมืองมากนะ
ใช่เรียบด่วน
หนูเคยมาดูอ่ะหนูยังซื้อไม่ได้เลยราคาพี่ได้ที่นี้มายังไง
พี่ได้มาฟลุกบอกตรงนั้นไม่ได้มาดูที่ด้วยนะแต่เพื่อนคนนี้เขาอายเขาไม่กล้าติดต่อพี่บอกเพื่อนพี่คนนึงมากระซิบพี่พี่บอกพี่มีเวลาดูทำไงก็บอกอ่ะแล้วเธอจะขายเท่าไหร่ก็บอกขาย 10 ล้านวิลดมาหน่อยสิก็บอกอ่ะ7
อืม
ล้าน 5พี่บอกกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
อืม อืม
แล้วก็ไม่เคยเห็นที่เลยเอางี้พี่เปียกง่ายๆ5 ล้าน 5จบเลย
แล้วพี่ทำบ้านเลยไหมหรือว่าเขามีเป็นที่เปล่า
แล้วพี่ก็ซื้อเพิ่มที่เพิ่มเพื่อให้ติดถนนเลย 7 ล้านกว่าอีก 150 วา
ๆอีก กี่ตารางวา 150 วา
เชื่อมกลายเป็น650วา
อ่ะเรามาดูของสะสมห้องนี้ถือว่าเป็นห้องอะไรคะ
เราจะเรียกว่าห้องโคลัมบัสที่จะตั้งมีชื่อมีชื่อมีชื่อโคลัมบัสก็คือออกแนวสเปนแต่ละห้องไม่เหมือนกัน
โคลัมบัส อันนี้ก็เป็นของที่สะสมต้องซื้อที่สเปนด้วยไหม
ของเก่าหมดเลย
แพงไหมคะอย่างเงี้ยพูดถึงแพงเหมือนกัน
ก็ใบละแสนกว่าแสนกว่า แสนกว่าหมด พวก porcelain แล้วหุ้มพวกขอบหลุยทองแดงทองเหลืองพวกนี้แพงมากเพราะพวกนี้เป็น handmade ไง
อันนี้คืออะไรพี่
อันนี้เป็นบรอนซ์
มีความหมายอะไรไหม ทองเหลือง
นะ เป็นใช่เป็นทองเหลือง
มีอะไรที่พิเศษในนี้ที่รู้สึกว่าหายาก
มีอันนี้พี่อยากแนะนำอันนี้ดูสิมีความเป็นฝรั่งเศสแต่มีความเป็นจีนเห็นไหม
เฮ้ย โอ้ใช่
ไปอยู่ในยุคหลุยอ่ะ
อืม
คิดดูสิหายากขนาดไหนอ่ะ ซึ่งพี่ชอบงานแบบนี้มาก
พี่เป็นคนชอบแปลงมากอะ
มาก ชอบสะสมเป็นงาช้างบ้างอะไรบ้าง
มันคือหวีเก่า หนูจับได้ไหม
ลงเลยลงเลย
จับได้ใช้ได้จริง
ลงเลยลงเลย
เขาคือหวีของคนสมัยก่อนเหรอ
คือสมัยก่อนนะมันใช้หลายอย่างแปรงขนสัตว์เวลาวูอ่ะ เวลาเดินหิมะใช่ไหมก็จะมาแปรงอ่ะ
ไปดูห้องอื่นอีกไป
เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นอีกเนาะ
อันนี้ของแท้ไหมพี่
แท้1,000,000%ดูเขาเคอซี่เห็นไหมพี่เป็นคนชอบสัตว์สตาฟอย่างเงี้ยแต่นี่มาทั้งตัวเลยนะทั้งตัวเลยปกติจะมีแต่หัวบ้างอะไรบ้างเนาะทั้งตัวเลยโอ้โหเห็นปุ๊บมึงต้องเป็นของกู
โอ้ทำไมขนยังดีอยู่เลยอ่ะ ไปห้องไหนต่อ
อันนี้ห้องเวเนเซีย
ไปดูความอิตาลีพี่ตั้งแต่พี่เดินทางมาเนี่ยหลายประเทศพี่ชอบประเทศไหนที่สุดคะ
ยุโรปนั่นจริงๆชอบหมดเลยนะแต่รักสุดก็อิตาลี
พี่ไปเมืองอะไรคะ
เวนิสฟลอเรนซ์นโปลีไปหมดเลยแกรนด์อิตาลี
อ๋อ เป็นคนโรแมนติกไหม
เซ็กซี่มีมนต์ขลังมีอารยธรรมมีศิลปะมันคือฉันน่ะ
เคยไปแล้วถึงอิตาลียังผู้ชายอิตาลีเป็นยังไง
หรอ <laughs> ถึงหรือเปล่าไม่เอาไม่พูดอุบไว้ก่อนชอบคนไทย
แล้วเวลาไปอิตาลีก็จะซื้อของกลับมา
ซื้อโอ้โหซื้อสุดฤทธิ์สุดเดชอิตาลีเนี่ยตัวโหเดินได้ทั้งวันเดิน 3 วัน
ชิปปิ้งมาใช่ไหมคะ
มีครั้งหนึ่งไปปรากชิปปิ้งมาค่าเสียภาษีแพงกว่าของที่เราซื้อเข็ดเลย
อ๋อพี่เคยช้อปปิ้งสูงสุดเท่าไหร่
เป็น10 ล้านเป็น10 ล้านนะ
นี่ออกไปเที่ยวกรมศูนย์มองนะ แต่คนนี้มาเราต้อง เปิดกระเป๋าเลย
แล้วมันชอบมาเปิดของฉันนี่เจ
ก็มันมองออกอะพี่ทรงเนี้ย
ไม่รู้ว่ามันชอบมาเปิดของฉันฉันก็ใจเต้นตุ้มต่ำต่ำตุ้มตุ้มต่ำต่ำ
อ่ะห้องนี้มีความพิเศษยังไงคะ
ก็จะมีเตาผิงมีเทพเจ้าโปไซดอนเนาะ
เตาผิงทำขึ้นใหม่ไหมหรือของเก่าเหมือนกัน
ของเก่า
โหพี่สวยมาก
ของเก่าแท้เลยไม่มีใหม่ดูงานแกะก็รู้แล้วเป็นไม้ด้วยนะ
สวยมาก โอ้จริงจริงนี่ไง detail บอกเลย
ใช่พี่เป็นคนชอบเตาผิงจะมีทั้งบรอนซ์มีทั้งหินอ่อนคือทุกร้านพี่จะมีเตาผิงหมดเลยนะพี่เป็นคนชอบเตาผิงมาก
แกะมือ สวยมากนาฬิกานี้ก็สวยนะ
สวยสวยพี่ชอบนาฬิกาเก่าไม่เดินก็ช่างหัวมัน
ทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์เขาเนี่ยจะมี detail แม้กระทั่งแบบผนังเนาะ
ใช่อันนี้ห้องเลอเปตี้แวร์ซาย
อันนี้เท่าไหร่พี่
อุ้ยชุดนี้มันรวมทั้งเฟอร์นิเจอร์หลายสิบล้านนะ
นี่เหรอ
sideboard เนาะ
ใช้บอกคือตู้นี้ใช่ไหม
ใช่ตู้นี้นะแล้วก็เปิดได้หมดแล้วก็มีอันนี้แล้วก็เตาผิงเซตเดียวกัน
เปิดได้จริงไหมคะ โห
ต้องเป็นของเจ้าคนในคนนะ
เธอดูขาโต๊ะกล้องอยากให้จับขาโต๊ะ
แต่ว่าผ้าเนี่ยต้องบุใหม่แล้วผ้าเดิมสวยมากแต่ขาดหมดเลยมันอายุมันหลายร้อยปี
เนี่ย แพงจังเนาะ ฉันแพงสุดในห้องนี้ก็น่าจะเป็นเซตอันนี้
เซตนี้เพราะว่ามันหายากมันมาอย่างนี้เลยพี่ได้มาอย่างนี้เลยนะกระจกเก่าของเขาอย่างนี้เลย
รวมกระจกไหมพี่ วินี่งานอะไรพี่ดูยิ่งใหญ่มาก
รับเสด็จเนาะพระองค์โสมจำไม่ได้แล้วงานเกี่ยวอะไร
โอ้รางวัลพี่เยอะมากรางวัลส่วนใหญ่ที่ได้รับเป็นรางวัลอะไรคะ
ใช่ ยอดกตัญญูบุคคล ดีเด่นเต็มไปหมดเลยเนี่ยเกี่ยวกับสังคมนะช่วยเหลือสังคมอันนี้ก็จะเป็นมุมกินกาแฟ
ปกติใช้จัดงานอะไรบ้าง
ไม่ส่วนใหญ่เชิญลูกค้ามา20ท่าน
20 ท่านนั่งตรงไหนคะ
ก็เนี่ยนั่งตรงนั้น12 ตรงนี้6 ตรงนี้อีก2ตรงนี้อีก4ก็ประมาณ20ซีท
อ๋อ ในห้องเนี้ย มีอะไรที่แบบแพง
มีรูปเนี่ยแพงอันนี้เป็น10 ล้านนะ
10 10เหรอ
ใช่
โอ้10 คูณ 2 มันเพราะอะไรทำไมมันถึงราคาสูงขนาดนี้
<laughs> ชอบอ่ะแล้วมันเป็นของเก่าอันนี้ประมูลอ่ะประมูลมันจะแพงไงของประมูลจะแพง
แล้วคนที่วาดคือใครพี่ได้มี story ไหม
พี่จำอะไรไม่ได้แล้วนะมันเก่ามากเลยอ่ะ
อ๋อถ้าสมมุติว่ามีของในบ้านหายไปสักชิ้นรู้ไหม
น่าจะรู้นะพอจะจำได้แต่ถ้า IAA ปีกย่อยเงี้ยอาจจะจำไม่ได้แต่ถ้าอะไรหลักๆจำได้
ไม่ได้ <laughs> ขโมยละอุ้ยอันนี้ ที่ขั้นผมเนี่ย
ใช่
นี่ก็สวยนะ
พี่เป็นคนชอบเงี้ยความดัดจริตพี่ชอบมองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาทำ
มันสวยปกติพี่ชูชัยเป็นคนที่ชอบอยู่บ้านไหมหรือชอบออกข้างนอก
พี่เมื่อก่อนนะไม่อยู่บ้านเลยออกไปข้างนอกแต่เดี๋ยวนี้พออายุเยอะแล้วชอบอยู่บ้านแล้วโดยตอนนี้ทำโซเชียล ขายของไลฟ์เลยรักบ้านเลยกลายเป็นพอมันโควิดมันกลายเป็นชินกับบ้าน
เราไลฟ์สดเราไม่ต้อง ออกไปข้างนอกแล้วเนาะ ขออนุญาตนะคะห้อง
ก็มาเลยจ้ะ
เพราะอะไรทำไมถึงเรามีเคาน์เตอร์บาร์ในห้องนอนพี่
ไม่รู้ตอนนั้นมันมีความรู้สึกว่าห้องนี้มันจะต้องเป็นอะไรที่ resident เป็นห้องหนึ่ง
อ๋อ
ที่เราอยู่เข้ามาแล้วเหมือน
มีทุกอย่างครบ
มีทุกอย่างครบอยู่ในห้องนี้
ได้ใช้มั้งไหมเคาน์เตอร์บาร์นี่
ใช้ทุกวันก็นั่งเนี่ยนั่งกินข้าวนั่งถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่นแต่ถามว่ากินไหม
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่กิน นี่20 ปีแล้วนะไม่เคยพร่องเลยนะ
นี่เรารู้สึกว่ายังไม่รู้สึกว่าเป็นห้องนอนเลยนะฉันรู้สึกว่าฉันกำลังมาบาร์ที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยมุมเนี้ย
มาบา มาดู
เฮ้ยพี่เอาจริงนะมันน่านอนอ่ะมันน่านอนมากมันมีความรู้สึกอยากทิ้งตัวเลยอ่ะไม่อยากตื่นอ่ะอยากนอน
อันน้องต้นหอมลองรูปสิ ใช่ไหมมันนุ่มมากเลย
เวลานอนเอาออกไหมคะ
ไหนอันนี้เหรอ
อยากนอนทับตัวนี้เลยมันนุ่ม
<laughs> มันนุ่มมาก
ใช่มันอะไรที่เป็นของรักของห่วงในห้องเรา
เนี่ยพวกเนี้ยพี่จะชอบงานงาช้าง
ปลอกหมอนนะ
บรอนซ์และหน้างานพวกเนี้ย
อย่างนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้200,000 กว่าตอนนี้
สะดุ้ง
อันนี้140,000จำแม่นเลยซื้อที่ฮังการีแพงสุดคือตัวนั้น900,000อ้าวเดี๋ยวก่อนตัวนั้นอยู่ไหนดูสิ900,000คือเมื่อ10
มาก
กว่าปีที่แล้วนะ
โอ้โหงั้นตัวนี้ก็คือหลายล้านแล้วนะ
ใช่เธอดูดิไม่เคยเจอใหญ่เท่านี้
อะไรใหญ่อะไรใหญ่
ส่วนใหญ่ประมาณ <laughs> ส่วนใหญ่เท่านี้ทั้งนั้นพวกงาพวกหน้างาแต่องค์เนี้ยแบบโอ้โหใหญ่
อ๋อใช่ อ่ะนี่แล้วนี่คือห้องอะไรคะมันดูแบบ
ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นตู้ปลาหมดเลย
แบ่ง step ใหญ่ขนาดนี้เลยตู้ปลา
ใช่ตู้ใหญ่อย่างนี้เลยแล้วก็ปลาแบบลงทุนไปเป็นล้านล้าน
ขอดูหน่อยว่าห้องเนี้ยปกติเราใช้รับแขก
เมื่อก่อน เป็นห้องนวดตู้ปลาแล้วก็นวดพี่จะนวดตรงนี้แล้วตรงนี้ก็มีจากุซซี่ใช่ไหม
อ๋อ
แล้วนี่ก็เป็นซาวน่า แล้วก็เป็น steam คือสำหรับสุขภาพเลย ซาวน่าใช้ได้จริง steam ใช้ได้จริง
นี่คือความใฝ่ฝันนะนี่อยากมี steam
เนี่ยอยู่ในห้องนอนหมดเลยแล้วใช้ได้จริง
ในบ้าน ขอโทษนะคะดิฉันตาไปเห็นอะไรบางอย่างอันนี้นั่งที่นั่งปะคะ
ใช่ที่นั่งเนี่ยนั่งสวดมนต์
อันนี้คืออะไรคะคุณพี่คะ
พระศิวลึง พี่นับถือพี่จะชอบศิวลึงมากอะไรเป็นลึงไม่ชอบ
ก็ชอบเหมือนกันไม่เคยไหว้สักทีเลยอ่ะไม่ทันไหว้
ชอบเลยนะไหว้สิแล้วเดี๋ยวจะได้
ต้นกำเนิดมายังไงทำไมเราถึงมานับถือ
ศิวลึงคือ บิดาของเทพทั้งหมด
จริงไหม
แต่คนจะไม่เคยรู้พระศิวะ
อ๋อ
พระศิวะกับพระแม่อุมาคือพระมเหสีกับสามีอ่ะ
ค่ะ
แล้วลูกก็คือพระพิฆเนศ
อืม
เข้าใจแล้วเนาะ
อันเนี้ยที่รู้แต่พระศิวลึงไม่เคยรู้มาก่อน
ก็พระศิวะศิวลึงก็คือองค์เดียวกัน
อ๋อ
แล้วก็ที่ก็มาไหว้ปัดขิกก็คือองค์เดียวกัน
มาจากพระศิวะเหมือนกัน
แล้วพี่รวยมาจากตรงนี้
เริ่มจากอะไรตอนนั้น
ด้วยการไหว้ปัดขิกก่อนแล้วก็บูชาบูชาบูชาพี่พอมาย้ายบ้านพี่ก็ทำพระศิวะแล้วพี่ทำปัดขิกฝังเพชรจำได้ไหมเพชรขาวดัง Talk of the Town เลย
อืม อืม อ่า
แล้วพี่ก็รู้สึกสิ่งนี้นำโชคนำชัยนำความเฮงให้พี่จนพี่ไปทำโรงแรมที่ชูชัยบุรีพี่ก็จะมีศิวลึงที่แพงที่สุดในโลกอยู่ที่นั่น
เท่าไหร่คะอันนั้น
ทั้งหมดเดี๋ยวก่อนรอบแรก500ล้านรอบสองที่พี่เพิ่งทำพิธีไปอีก300ล้านประดับเพชรหมดเลยนะ
หลักร้อยล้านเลยนะ
ก็แพงสุดใหญ่สุดอลังการสุดเลยอยู่ที่ชูชัยบุรี
เออ พี่ชูชัยเนี่ยคือรวยมาตั้งแต่เด็กเลยป่ะเกิดมาก็คือรวยเลยอย่างนี้ไหม
เกิดมาจนเลยติดลบด้วย
จนของพี่คือยังไงที่เรียกว่าจน
คือทุกวันนะตื่นมาเราจำความได้เลยที่บ้านพ่อแม่ทะเลาะกันทุกวันแค่นั้นไม่พอ
ที่บ้าน
ทั้งซอยเลยเป็นสลัมคนจีนนะยังไม่เคยมีวันไหนที่ไม่ได้ยินเสียง ทะเลาะกัน
ทะเลาะก็ไม่ใช่บ้านเราบ้านเดียวด้วยถ้าอยู่ในสังคมนะ
เดี๋ยวบ้านโน้นทะเลาะกันเดี๋ยวบ้านนี้ตีกันเด็กตีกันบ้านโน้นตีกับบ้านนี้คือมันมีแต่ความวุ่นวาย
พี่มีพี่น้องกี่คนคะ
12 คน
พี่เป็นคนที่อะไร
พี่คนที่8
ที่ว่าลำบากลำบากขนาดไหน
ก็ไม่มีจะกินค่าเทอมพี่ก็ไม่มีจะจ่ายจนพี่อดสอบอะแต่ว่าเสื้อผ้านี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะจะต้องเอาเสื้อของพี่ชายตกทอดตกทอดแล้วก็มาตาโรงเรียนมาแกะแล้วมาเย็บใหม่ พอย้อนกลับไปโอ้โหบ้านกูจนขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อืม
แล้วพอไปดูบ้านนะฉันอยู่ได้ยังไง
อาหารการกินเราเคยอดไหม
แม่เป็นคนใจใหญ่มากคือยังไงลูกกูไม่อดแต่ไม่ได้กินของดีนะ
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยคือพ่อทะเลาะกับคุณแม่แรงมากเอาชามเชิมเนี่ยทุ่มลงไปกับพื้นเลยจนแม่วิ่งไปร้องไห้หลังบ้านแล้วเราก็ไปกอดแม่
อืม
แล้วแม่บอกไม่มีตังค์
อืม
เรารู้เลยว่าฉันต้องให้รักแม่ฉันจะต้องทำให้แม่ฉันมีความสุขให้ได้
ตอน5 ขวบเลย
5 ขวบพี่เริ่มรู้แล้ว
อะไรคือจุดเปลี่ยนในชีวิตพี่ที่แบบเริ่มจะมามีเงินเริ่มทำงานเป็นตอนอายุเท่าไหร่คะ
พอพี่สาวคนนี้แหละเป็นคนที่ได้ร้าน gift shop ที่อินทาเป็นร้าน gift shop ขายตุ๊กตาขาย cushion ขายปลอกหมอนพี่ก็บอกพี่สาวพี่เลยว่า เดี๋ยวจะไปขายเองไม่อยากเรียนแล้วแต่เรารู้อย่างเดียวว่าถ้าฉันขายไม่ได้พูดไม่ได้กูก็ไม่ได้ตังค์กูต้องทำให้ได้ประมาณตอนนั้นน่าจะประมาณ 14-15 พี่ก็สังเกตเอ๊ะบนอินทาเนี่ยคนขายจิวเวลรี่เยอะมากแต่ร้านเรากำลังปิด 2 ทุ่มแต่ร้านอื่นกำลังขายของ เราก็เลยบอก เจ้เรามาขายจิวเวลรี่ดีกว่าไหมเต็มเลยอยากขายจิวเวลรี่แล้วเธอจะขายได้เหรอ
อืม
ไม่ลองก็ไม่รู้เจ้ลองดูสิก็ของมาขาย30วงยังจำแม่นเลยนะอยู่ในกล่องอ่ะแต่ก็บังเอิญมีวันหนึ่งยายแหม่มคนฝรั่งเศสซื้อไปต้อง 5-6 พัน
อืม
อุ้ยเราดีใจมากเลย พอมันซื้อเสร็จปุ๊บ3 อาทิตย์มันเขียนจดหมายมาเพราะร้านพี่ติดไปรษณีย์
อืม
บอก this ring นะ value ที่ฝรั่งเศสน่ะ3 เท่ามันดีใจมาก
อืม
เดี๋ยวมันจะ recommend friend มันมาซื้อ ทีนี้ทุกคนมาเป็นแรงบันดาลใจนะ ดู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 ซื้อนู่นซื้อนี่เสร็จ พี่จะต้องปิดท้ายด้วยขายแหวน
ทีนี้พี่ได้จับเงินล้านครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ตอนนั้นมาขาย 11
พี่จับเงินล้านเมื่อตอนพี่สร้างแบรนด์พี่แล้วแบรนด์พี่เอง James Peace by ชูชัย20
อืม ค่ะ
กว่า
20กว่าพี่เป็นเจ้าของแบรนด์เพชรแล้วเหรอ ดังจากอะไรชูชัยคือออกทีวี
คือนิสัยพี่เนี่ยเวลาทำอะไรต้องเป็นหนึ่ง พอหลังจากพี่ขายฝรั่งปุ๊บพี่มาสร้างแบรนด์พี่เนี่ย พี่จะเดินพวกชิดลม เดิมเพนินซูล่าก็เมื่อก่อนจะมีร้านแฟรงค์ร้านอะไรดังหมดเลย ชิ้นใหญ่ๆหมดเลยกูต้องขายให้ได้
อืม
ถ้าฉันขายอย่างนี้ได้ เดี๋ยวกูจะต้องเป็นร้านเพชรที่ดังที่สุด พี่จะเป็นคนเวลาทำอะไรพี่จะต้องเป็นที่หนึ่งเสมอ ยากมากนะ อยู่อินทาที่จะให้ไฮโซมาซื้อ พี่ก็เลยออก exhibition ออก exhibition นู้นนี้ แต่ทุกครั้งที่ออก exhibition พี่กวาดลูกค้ามาหมดเลย จนอีร้านข้างๆ อีนี่เป็นใคร
อืม
เพราะเทคนิคการขายหรือแบบพี่มันสวยไง
พี่ไหนๆคือมาบ้านพี่แล้วอะอยากจะดูตู้เสื้อผ้าพี่อยากรู้ว่าคุณชูชัยเวลานอนเขาใส่อะไรนอน
ได้
แล้วไม่ใช่แค่ชุดนอนอยากรู้ว่าเวลาที่คุณชูชัยเขาออกรบเนี่ยชุดแม่ทัพเขาเป็นยังไง
G-string สิคะ G-string สิคะ
พี่นำเลยค่ะนำเลยค่ะ ก็เสื้อผ้าพี่ก็คือคนปกติธรรมดานะมันก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยนะคะคุณพี่
อันนี้ส่วนที่มันล้นออกมา
ฮะ
ลกๆนี่ส่วนจริงมันอยู่ห้องนี้
คุณพระ Oh my god นี่เรียกว่าเป็นห้องเสื้อผ้าอย่างเดียวเลยเหรอพี่
นี่ห้องเสื้อ ใช่ ห้องแต่งตัว ห้องเสื้อผ้า แล้วเนี่ย ยังไม่แกะกล่องเลยเพิ่งจะมาแกะเนี่ยไม่กี่วันนี้เอง
กระเป๋านี่เท่าไหร่คะ
อันนั้น1.5 ล้าน อันนั้น 1.8 ล้าน
อันไหน 1.5 ล้าน
สีดำ1.5 ล้าน
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
สีครีม1.8 ล้าน สีนี่1.6 ล้านพี่จำแม่นไหม
จำแม่นกระเป๋าพี่จำแม่นมาก
อันนี้ 600,000อันนี้300,000กว่า
กระเป๋าใบไหนแพงที่สุดคะ
นะ น่าจะใบนี้เนาะ1.8 ล้านแต่ข้างนอกอาจจะขาย2 ล้านกว่า
เหมือนคุณไบรอันตันที่เราไปเชียงใหม่แล้วเขามีใบนี้แล้วเขาก็
เออ สีนี้สีแพง
present ว่าใบนี้คือแบบ
อันนี้ซื้อที่อันนี้ซื้อที่ญี่ปุ่น คือเข้าไปแล้วพี่ชอบซื้อนู่นซื้อนี่เสร็จปุ๊บเขาพาเข้าห้อง VIP
นี่มือหนึ่งมันไม่มีแล้วนะมันหายากแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ใส่เสื้อผ้าอะไรคะเสื้อผ้าประเภทไหน
มีหมดแหละแบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้าง แต่ส่วนใหญ่จะซื้อญี่ปุ่น ไซส์มีไซส์เรา
พี่พาผู้หญิงเข้ามาใช่ไหม
พี่ใส่เอง
คุณพระใส่ให้ดูหน่อย
จริงๆ6 นิ้ว
ใส่เวลาแต่งหญิง
ใส่เวลาแต่ตอนนั้นจัดงาน
โอ้สูงมาก อุ้ยข้างบนนั่นคืออะไรพี่กระเป๋าใบใหญ่
อันไหน
นั่นน่ะซื้อไว้ทำอะไรอ่ะ
อันไหนนี่จระเข้จระเข้ก็เป็นแบบพี่ชอบกระเป๋าใหญ่ๆยักษ์ๆมีสองใบด้วยนะไม่ได้ใบเดียวนั่นอีกใบหนึ่ง
อย่างนี้เท่าไหร่พี่ดีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ที่ อันนี้ซื้อจากอิตาลีล้านกว่า แต่เป็นแบรนด์ local นะเป็นแบรนด์
อ๋อมันหายาก
local
ค่ะตู้นี้ก็เป็นรองเท้าไหมคะหรือเสื้อผ้า
ไม่ใช่เสื้อผ้าสูท สูทเต็มไปหมดเลย
ขอไปดูชุดนอนคุณชูชัยหน่อยเวลานอนใส่ชุดอะไรนอนเอาเบาๆก่อนเวลานอนคนเดียว
นี่แบบนี้
นี่เบาแล้วเหรอเนี่ย
เอาแล้วนี่ แต่พี่ชอบอะไรเซ็กซี่เซ็กซี่เห็น
เคยมีลงมากินน้ำข้างล่างเหรอ แม่บ้านเห็นอะไร
<laughs> เพราะข้างบนมีทุกอย่างเพราะข้างบนมีทุกอย่าง
อ๋อดูชุดออกศึกที่แบบเอ้ยวันนั้นมีเพื่อนสนิทมา แล้วรองเท้าส้นสูงนี่คือจะไม่ถอดเหรอหรือไง
เออใช่ <laughs> นี่ไง พี่เป็นคนชอบ
มันเซ็กซี่นะ
ใช่ไหมพี่สะสมแบบนี้เป็นร้อยตัวนะ
มันดูเซ็กซี่เนาะ
มันน่ารักเห็นไหมพี่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเลย
ใช่ จะรอดยากมากในการใส่ชุดอย่างเงี้ย มัน
<laughs>
ต้องแล้วอ่ะ
สวยเนาะ
ใช่ใครจะไปทนไหว
และชอบที่สุดนะสะสมคือ G string
มีไหมจีสติง
มีแต่ไม่รู้เก็บไว้ตรงไหนนี่สิ
ส่วนใหญ่เป็นสีอะไร
โอ้โหสีร้อนแรงหมดเลยแต่ชอบสีดำ
เขาเคยร้องว้าว it's amazing อะไรเงี้ยมีไหม
เคยร้องนะ <laughs> มีแต่พี่ร้องมีแต่พี่ร้อง
พี่เฉพาะห้องเก็บเสื้อผ้าถ้าให้ประเมินแบบคร่าวๆอย่างเงี้ย
พี่ว่าน่าจะหลายสิบล้านนะน่าจะหลายสิบล้านนะ
หลายสิบเลยเนาะ
กี่สิบพี่ชูชัย
หลายสิบล้าน
อยากรู้ว่าบ้านคนรวยเขากินอะไรหิว
เดี๋ยวลองไปดูเนาะ
ไปค่ะ หิวพอดีเลยอะค่ะอุ้ยทอดมันกุ้งอุ้ยค่ะ
มีซ่อม แล้วไม่เห็นเหรอว่าแบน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 แล้วไปเอามือจับได้ยังไง
คุณพระ
น้องต้นหอม
ชาแนลจริงป่ะคะเนี่ย
จริงสิชาแนลจีนแล้วก็มีหลุยจริง
โหพี่ขนาดจานใส่ข้าวยังเป็นแบรนด์เนมเลยอะอย่างเงี้ยมันใบเท่าไหร่พี่
แพงหลายหมื่น
อันนี้เหรอปกติใครมากินข้าวกับพี่บ้างคะ
ชุดหนึ่ง ก็เพื่อนฝูงแล้วก็รายการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนบางทีก็จัดงานเซเลบริตี้มากัน ก็กินกัน
อาหารที่เราเลี้ยงเขาส่วนใหญ่เป็นประเภทไหนคะ
หมายถึงว่าถ้าเพื่อนฝูงเหรอ อาหารจานเดียวก็มีบางทีก็สั่งญี่ปุ่นมา แล้วแต่ส่วนใหญ่ตัวพี่อะชอบกินอาหารไทย
นี่เลยอาหารใต้
แล้วเพื่อนก็ชอบกินลาบเลิบอะไรอย่างเงี้ยอาหารอีสาน
ตั้งแต่สถานการณ์โควิดไปแล้วเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตพี่บ้างคะคนอื่นคือแบบย่อยยับกันหมดเลย
อ๋อมีแน่นอนทั้งโรงแรมทั้งธุรกิจเพชรโดนหมดเลยแล้วตอนนั้นทำให้พี่ซึมเนาะไปข้างนอกก็ไม่ได้ไป
ซึมนี่คืออาการป่วย
มันเหมือนซึมเศร้าอ่ะมันจะคิดมันจะจิตตกมันคิดไง
ดิ่งเลยใช่ไหมคะ
แล้วมันคิดแล้วมันปรุงลบเอ๊ะล้มละลายจะเกิดขึ้นไหม ธุรกิจฉันจะรอดไหมแล้วที่ห่วงที่สุดคือคนงาน แล้วคนงานจะเอาอะไรกินฉันต้องลุกขึ้นมาใหม่
อืม
ก็เลยเป็นที่มาที่พี่ขึ้นมาเล่น TikTok ให้มันเพลินๆนะทำไปทำมากลายเป็นมาไลฟ์สดโน่นนี่นั่นขายของได้ยอดมาพลังใจพลังใจพลังใจเข้ามาหมดเลย
โดยที่เราไม่ต้องออกไปไหนทำอะไรก็อยู่บ้านก็ได้
ใช่แล้วมันก็หาเงินตรงนี้ขึ้นมากลายเป็นอีกอาชีพหนึ่ง
ช่องทางไหนบ้างคะที่ไลฟ์สด
ก็ทั้งเพจทั้ง TikTok เนาะใหม่ๆพี่ไลฟ์ขายน้ำหอมก่อนนะลองเชิงก่อน
แล้วเป็นไงคะ
ให้เรารู้สึก expert แล้วสนุกแล้วมันก็สนุกอ่ะตอนมาแล้วสนุกดีเว้ยไม่เหงา
น้ำหอมคือ counter brand ไหมคะ
ของแท้เลยไลฟ์น้ำหอมของแท้แล้วพี่ก็มี accessory ก็มาลองขายแล้วก็นาฬิกามาขายแล้วมันก็ขายดีตอนหลังเลยเอาเพชรที่กูมีเนี่ยมาขาย
เราเช็คเองได้ไหมว่าเขาบอกว่าเอามาขายแล้วแบบปลอม
ขายได้หมดเลย เอ้าดูทีหนึ่งก็รู้ของปลอมไม่ปลอมดูทีหนึ่งก็รู้
เนาะ รู้ป่ะคะ
เกือบแท้เกือบแท้เกือบแท้
มันดูรู้ขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ยวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะที่เราพามาบ้านพี่ชูชัยอ่ะไม่ได้พามาดูบ้านคนรวยที่แบบอวดไปเลยฉันมีแต่ทำเพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจว่าทำไมถึงมี
อืม
คนธรรมดามีได้แล้วคนอย่างพี่ชูชัยอ่ะคือติดลบนะคะ
ติดลบใช่
ใครที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้มีนี่ฉันก็ไม่ได้มีเหมือนเธอนี่ฉันจะทำได้ยังไงเอาเรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนชีวิต ให้ฟังจากปากพี่ชูชัยเลยพี่อยากบอกคนเหล่านั้นยังไงคือตอนนี้หลายคนท้อเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่น่าจะประสบความสำเร็จได้
ก็อยากให้ทุกท่านอย่าท้อนะครับจงทำทุกๆวันที่เรามีลมหายใจ อย่างมีความสุขเพราะความสุขคือที่มาของความสำเร็จและความสำเร็จคือที่มาของความเหลือเฟืออย่าท้อใจนะคะ
สู้
สู้สู้สู้เราคือผู้พิชิตปัญหาทุกอย่างเป็นเพียงฝุ่นฉันคือซูเปอร์ฮีโร่ฉันคือซูเปอร์พิชิตไม่มีอะไรที่จะมาทำอะไรร้ายเราได้เลยถ้าใจเราแกร่งดั่งเพชรใจเหมือนเพชรทุกสิ่งทุกอย่างต่อต้านได้หมดเลยนะคะเหมือนกับอาชีพที่พี่ทำอยู่ชูชัย The Universe นะคะ
โอเค อย่างนี้กี่บาทคะ
อุ้ยนี่หลายสิบล้าน
หมดบัญชีแล้วนะเนี่ย
มาเดี๋ยวพี่ใส่ให้
อุ้ยดูน้ำมันดิ
ผมจะตัดมือพี่
ใจเย็นมืออย่างนี้กี่บาทคะตุ้มหู
คู่นี้เหรอน่าจะ 4-5 ล้านแต่เนี่ยแพง
ฮะทำไมมันถึงแพงอ่ะอันนี้เพราะเพชรมันเม็ดใหญ่
ใช่เพชรไปเลย เม็ดหนึ่งก็เข้าไป 4-5 กะรัตแล้ว
เนี่ยผู้ชายที่ไหนจะมาขอ
โหขึ้นเลย
เพชรแพงขนาดนี้
เส้นนี้ 10แพงเส้นนี้เกือบร้อย
นี่ค่ะ ขนลุกอ่ะ เขาซื้อเก็บใช่ไหมเพราะว่ามัน
มีลูกค้าซื้อ
เป็นไงพี่เป็นไงเป็น
อลังอลัง
ดูรวยเลยอ่ะ
ไง
อลังเนาะเส้นนี้สวย